สวัสดีครับทุกค
สวัสดีค่ะ
นวันนี้มาพบกับบ่าวเกียง
สาวแป้งค่ะ
ครับวันนี้เราจะมากินชาบูน้ำดำนะครับ
ชาบูน้ำดำเดี๋ยวสาวแป้งจะมาใส่น้ำชาบูก่อนนะคะ
อ่ะเริ่มเลยหิวแล้วนะครับ
อันนี้จะเป็นน้ำซุปซุกี้ยากิญี่ปุ่นนะคะ แต่ไม่ใช่สูตรเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ
อร่อยแน่นอน
ใช่แต่
กินมาหลายรอบแล้ว
รสนี้มันอร่อยอยู่น้ำซุปมันจะหอมหวานนะคะ ใส่ไปเลยหนึ่งกระบวย
น้ำดำขึ้นมาทันทีเลยเนาะ
ใส่ไปเลยค่ะหนึ่งกระบวยคนนะคะ
แล้วนิดหนึ่งก็ใส่ให้หมดเลย
อยากใส่เยอะเกิน อ่า พอก่อนนะ
นะ
ไม่ทันได้ชิมรสชาติเดี๋ยว
ชิมดีกว่า
อ่าใส่ไม่ค่ะ ใส่ผักค่ะ
ใส่ผักนะ
เด็ดผักลงไปค่ะ
ใส่ทั้งต้นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ ต้องเด็ดก่อน มาเลยค่ะ
มาเด้อแซ่บๆกับบ่าวเกียงสาวแป้งนะครับ
น้ำจิ้มวันนี้เรามีกี่น้ำจิ้มคะ
ก็ นี่น้ำจิ้มไอ้ซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้ม
ซุกี้
สุกี้นะครับน้องสองน้ำจิ้มเด้อ
มีสองน้ำจิ้ม
วางไปด้านล่างนะครับเนาะ
ตีไข่นิดนึงนะคะ ค่ะ โอเค รอเดือดแป๊บนึง แล้วก็ใส่หมูค่ะ
มาม่า
มาม่าใช่ไหม
ใส่มาม่าสักห่อเนาะ ต้มไปเลยครับมาม่า
ผักเราจะอยู่ด้านหลังอีกนะคะ เพราะว่าโต๊ะเหมือนจะไม่พอ
มาเด้อมาเด้อ
เราไม่มีการหั่นนะคะ ซื้อมาจากร้านยังไง เราก็จัดไปอย่างนั้นเลยค่ะ
มีหอยหวานด้วยเนาะ ใส่ได้ไหม
แล้วแต่ค่ะ ใส่ลงไปเลยก็ได้
หอยหวานใส่ก่อนเนาะ หอยหวาน
ลูกชิ้นเต้าหู้ ลูกชิ้นไข่หรือว่าเต้าหู้ก็ไม่รู้
ชิ้นเต้าหู้ครับ
แต่อร่อย
ชิ้น มาเด้อมาเด้อ
ก็หมูค่ะ
ตักเลยเนาะพี่น้อง
พอใส่ไข่ลงไปน้ำเริ่มไม่ค่อยดำ
ดูนวลปลาหมึกอ่ะ นวล
พอก่อนก็ได้ค่ะ บ่าวเกียง รู้สึกว่าจะเต็มหม้อแล้ว
อ่ะใส่ไปเลย
เดี๋ยวเพิ่มนิดนึงนะคะ
อืมเอา
ค่ะแมงกะพรุนใส่ให้สาวแป้งหรือยัง
แมงกะพรุนเหรอ
สาวแป้งชอบกินแมงกะพรุน
ตักเลยครับนี่แมงกะพรุน โอ้อร่อยแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวรอให้มันเดือดแป๊บ
เดี๋ยวรอพี่น้อง ขอ
ขอหมูยังไม่สุกดีนะคะกินหมูต้องกินให้สุกๆนะคะพี่น้องตอนนี้เนาะอย่างว่าเนาะ
อืม
แต่หอยหวานบ่าวเกียงก็กินได้แล้วค่ะ
อืม
ส่วนสาวแป้งตอนนี้ก็คือหาแมงกะพรุนก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าแมงกะพรุนกลับทะเลหรือยัง
ไง
หาแมงกะพรุนไม่เจอเลยค่ะ <laughs> ของโปรดสาวแป้งนะคะก็คือแมงกะพรุนค่ะ เป็นไงบ้างคะรสชาติบ่าวเกียง
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยที่น้ำซุป น้ำจิ้มชาบู
อืมน้ำซุป น้ำซุปหอมนะครับชาบูน้ำดำ ลองท้องแล้วมาม่าก่อน
เดี๋ยวสาวแป้งชิมน้ำก่อนนะคะ สดน้ำก่อน อื้อหือ
ไง
น้ำซุปหอมค่ะ หอมจริงๆค่ะ
เหรอ
ใช่ หอมแล้วก็หวานเนาะน้ำซุปอะ
อืม อ่ะกินไปกินมาใกล้หมดแล้วเนาะ โอ้แซ่บหลายพี่น้อง สองคนอิ่มพอดี อิ่มแบบจุกๆเลยครับ
ใช่ค่ะอิ่มแบบ
โอ
จุกๆเลยค่ะ
้ โอ้ หอยลก
สงสัยโกโก้ได้ยินเสียงคนอยู่ข้างนอก
อืม
อร่อยค่ะ
อร่อย โอ้ยตักน้ำเลย
น้ำซุปอันนี้ไอ้น้ำตัวเนี้ยใส่อะไรก็อร่อย
อืม
น้ำจะจืดแค่ไหนก็แซ่บคือเก่า อืม นี่เลยค่ะ จิ้มก่อน อืม หมูนุ่มเลยค่ะ เขาหมักหมูนุ่มเลยนะคะเจ้าเนี้ย
อืม
อืม เด้งดึงๆเลยเวลาเคี้ยวอ่ะ
อร่อยอร่อยสดด้วยหมูสดด้วยอร่อยหลายภาษาเหนืออะไรนะ
ล้ำขนาดเจ้า
อืมแปลว่า
อร่อยมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ
อืม
อืม อร่อย
อืม
ไม่รู้ว่าอิ่มน้ำหรือเปล่าคะเนี่ย กินน้ำบ่อยมากเพราะมันร้อน วันนี้ก็ฝนตกนะคะ อากาศก็กำลังดีเลยเนาะ
อืม
แล้วมานั่งกินอะไรแบบเนี้ย ฟินสุดๆไปเลยค่ะ ฝนตกนะคะ เดี๋ยวมากินหอยหวานนะคะ
อ่า
นี่จับจับนะคะพี่ๆ ต้องจับนะคะ หอยหวานเนี่ย
เหรอ
ใช่ เอาหลุด <laughs> สงสัยเปื่อยเกิน นี่ค่ะ นี่ นี่เลยค่ะ หอยหวาน จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า อื้อหือ หวานมากเลยค่ะ
อืมอืมเบคอน
นี่ค่ะ
สุดยอด
บ่าวเกียงชอบบอกว่า สุดยอดมะขามแป๊บ
อ่ะครับพี่ใหญ่โตๆพี่น้อง
นี่เลยค่ะ อือหือแล้ว ปวดขา
อ่ะคลิปนี้ก็พอเลยเนาะ อืม
จะหมดแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรา เก็บชามต่อให้เกลี้ยง
ครับผมอ่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ